เชื่อว่าใครหลายๆ คนที่ขับรถเดินทางไปบนถนนสายเอเชีย น่าจะมีโอกาสเห็นรูปปั้นหลวงปู่ทวดสีทององค์ใหญ่ ที่ตั้งเด่นสะดุดตาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ในพุทธอุทยานมหาราช วัดวชิรธรรมาราม ดึงดูดให้ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสเข้ามากราบไหว้สักการะ กราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล นับได้ว่าเป็นรูปปั้นเหมือนพระสงฆ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งตามประวัติศาสตร์ หลวงปู่ทวด เคยเดินทางมาพำนักที่กรุงศรีอยุธยา หรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันเป็นเวลาหลายปีค่ะ ระหว่างที่เราเดินทางเข้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้านหน้าเราจะพบกับตลาดหลวงปู่ทวดที่คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าชุมชนตลอดสองข้างทางเลยค่ะ ภายในตลาดมีกลิ่นไอของตลาดน้ำดั้งเดิม มีความร่มรื่นจากเงาไม้ ทำให้เดินช้อปปิ้งของดีของเด็ดได้โดยไม่รู้สึกร้อน อีกทั้งพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็น่ารักนะคะ เป็นมิตรและอัธยาศัยดี ทำให้รู้สึกสบายใจและผ่อนคลาย ที่นี่มีสินค้าและของกินมากมาย ทำกันสดๆใหม่ๆ ชวนให้อยากลิ้มรส รับรองว่าถูกใจสายกินเที่ยว ทำบุญ อย่างแน่นอนค่ะ หลังจากเดินเพลินๆไปได้สักพักจะพบกับสะพานบุญ ทอดยาวข้ามบึงน้ำ มุ่งสู่องค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ด้านในยังมีหลวงปู่ทวดองค์เล็กให้ได้กราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสอีกด้วยค่ะ หรือใครที่ต้องการทำบุญถวายสังฆทานที่นี่ก็สามารถทำได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันสำคัญทางศาสนา พุทธอุทยานมหาราช วัดวชิรธรรมาราม และตลาดหลวงปู่ทวด จึงเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่บันทึกแสงแนะนำค่ะ เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ และยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชิมช็อปทำบุญได้ทุกวันโดยไม่มีวันหยุด หรือใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวจังหวัดอื่นๆ หากผ่านมาจุดนี้ก็อย่าลืมที่จะแวะมากินข้าว แวะมาถ่ายรูป ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการเดินทางได้เป็นอย่างดีค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บันทึกแสงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ